สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับแฟนบอลเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารที่น่าสนใจ หากอยากสนุกตื่นเต้น เร้าใจ สามารถแอดไลน์ได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ
หลังจากอากิระ นิชิโนะได้นักเตะไทยเพิ่มเข้าสู่ทีมอีกหนึ่งคน เมื่อธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรแนวรุกวัย 21 ปีของทีมสโมสรเลสเตอร์ซิตี้ที่เพิ่งจารึกชื่อเป็นนักเตะไทยคนแรกในประวัติศาสตร์บนศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้ตัดสินใจเลือกเล่นให้กับทีมชาติไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั้น ปรากฏว่าในตอนนี้ลีกอังกฤษมีนักเตะทีมชาติไทยละ2คนคือเบนจามินเดวิสจากฟูแล่มและธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรจากเลสเตอร์ซิตี้ ล่าสุดเป้าหมายต่อไปของนิชิโนะที่เตรียมจะทาบทามสู่ทีมชาติไทยในอนาคตอาจจะเข้าสู่ทีมชาติไทยชุดเยาวชนซะก่อนนั่นก็คือเคอร์บินมอเร่ปีกขวาเท้าช่างทองดาวเตะลูกครึ่งไทยอังกฤษจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ได้รับฉายาจากสื่อที่อังกฤษว่าเขาคือนิวเบคแคม ซึ่งเคอร์บินมีคุณแม่เป็นชาวไทย เป็นคนจังหวัดชลบุรีมีคุณพ่อเป็นชาวอังกฤษมาพักร้อนที่จังหวัดชลบุรีอยู่บ่อยครั้ง ปัจจุบันคุณแม่ของน้องเคอร์บินเปิดร้านอาหารอยู่ที่เมืองแมนเชสเตอร์ สำหรับเคอร์บินมอเร่ปีกขวานารุกอนาคตไกลลูกครึ่งไทยอังกฤษเคยสร้างชื่อโด่งดังมาแล้วในช่วงวัย 8 ขวบจากจังหวะยิงฟรีคิกระยะไกลเข้าประตูไปอย่างสวยงามจนกระทั่งได้รับฉายาว่านิวเบคแคม และได้รับความสนใจจากหลายสโมสรที่สนใจจะคว้าตัวแข้งดาวรุ่งรายนี้ไปร่วมทีมอย่างลิเวอร์พูลเอเวอร์ตันแบล็กเบิร์นก่อนสุดท้ายเจ้าตัวจะเลือกย้ายไปร่วมทัพแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยักษ์ใหญ่แห่งเกาะอังกฤษ เดลี่เอ็กเพรสสื่อมาเลเซียออกมาเผยบทสัมภาษณ์ของตันเชงโฮกุนซือใหญ่ทีมชาติมาเลเซียที่กำลังเดินหน้าวางแผนเตรียมทัพสร้างโอกาสในการเข้ารอบฟุตบอลโลก 2022 รอบคัดเลือกโซนเอเชีย หลังลงสนามทำการแข่งขันมาแล้ว 5 เกมเก็บมาได้ 9 แต้มรั้งอันดับ 2 ของกลุ่มตามหลังเวียดนามจ่าฝูงเพียง 2 แต้มเท่านั้น โดยก่อนหน้านี้ในช่วงฟีฟ่าเดย์ที่ผ่านมาตันเชงโฮได้เรียกลูกทีมไปทำการฝึกซ้อมที่สโมสรยะโฮดารุนทัสซิม ซึ่งหลังเก็บตัวฝึกซ้อมล่าสุดทางด้านตันเชงโฮกุนซือมาเลเซียออกมาเผยถึงคู่ต่อกรทั้ง 3 ทีมในโปรแกรมที่เหลืออยู่ว่า UAE จะกลายเป็นทีมที่ได้เปรียบเพราะโปรแกรมทั้งหมดยกไปเล่นที่นั่น พวกเขาจะมีความคุ้นชินกับทุกอย่างนี่คือโอกาสในการสร้างการเข้ารอบของ UAE ที่ผ่านมามีเกมอุ่นเครื่องมาโดยตลอดสำหรับเกมนานาชาติซึ่งตรงนี้จะกลายเป็นจุดแข็งของทีม ในเวียดนามภายใต้การนำทัพของปาร์คฮังซอแม้จะไม่มีแมตช์นานาชาติในช่วงที่ผ่านมาแต่ว่าก็ได้เรียกนักเตะมาเก็บตัวฝึกซ้อมถึง 4 ครั้งรวมไปถึงอุ่นเครื่องกับสโมสรในประเทศ ทุกอย่างคือเรื่องของความต่อเนื่องส่วนทีมชาติไทยที่จะต้องเจอกันในเกมสุดท้ายของรอบนี้มีการเรียกผู้เล่นเข้ามาฝึกซ้อมอุ่นเครื่องกับทีมในประเทศในแนวทางของตัวเอง ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา มาเลเซียก็มีโอกาสซ้อมด้วยกันเพียงแค่สัปดาห์เดียว ในช่วงที่ผ่านมาแฟนบอลทุกคนคาดหวังกับความสำเร็จ ซึ่งในข้อจำกัดของการเก็บตัวในช่วงการแพร่ระบาดของโควิด -19 มีความเข้มงวดข้อห้ามหลายอย่าง ซึ่งจริงๆแล้วไม่อยากจะแก้ตัวกับสิ่งที่เกิดขึ้น เพราะการฝึกซ้อมไม่สามารถทำได้อย่างเต็มรูปแบบ แต่ทีมชาติมาเลเซียจะพยายามสร้างโอกาสในการเข้ารอบต่อไป เกียรติศักดิ์เสนาเมืองอดีตกุนซือทีมชาติไทยอยู่ระหว่างการทำผลงานอันยอดเยี่ยมพาฮองอัญญาลายไร้พ่าย 6 นัดติดต่อกัน และเก็บชัยชนะไปถึง 5 เกม แมตช์ต่อไปซิโก้มีคิวพาลูกทีมออกไปเยือนดานังทีมอันดับ 2 ของตารางที่มีแต้มห่างกันเพียง 1 คะแนนเท่านั้น แต่โค้ชซิโก้กำลังเจอปัญหาครั้งใหญ่ เมื่อฮองอัญญาลายจะไม่สามารถ เปิดตัวนักเตะหัวใจสำคัญของทีมได้อย่างเลืองซวนเชียงที่ได้รับบาดเจ็บและไม่สามารถที่จะลงเล่นในเกมต่อไปเป็นที่แน่นอนแล้ว รวมถึงจะไม่สามารถใช้งานคิมดองชูปะกันหลังเกาหลีใต้เด็กสร้างจากฮัมบูร์กอีกด้วย เนื่องจากติดโทษเหลือง แล้วโค้ชเกียรติศักดิ์เขาจะแก้ไขจุดนี้อย่างไร ทุกคนกำลังรอดูคำตอบว่ากลยุทธ์ของเกียรติศักดิ์จะสามารถแก้ไขได้หรือไม่ ซึ่งผลงานก่อนหน้านี้ที่เขาทำได้ดีนั้น ส่วนหนึ่งก็มาจากผู้เล่นคนสำคัญของทีมอยู่กันครบ แต่ครั้งนี้เขาจะยังทำผลงานได้ดีอยู่เช่นเดิมหรือเปล่า บอร์ดบริหารทูแบงคอกยืนยันใช้บริการโค้ชแบนทัชตะวันศรีปานคุมทัพต่อแน่นอนแล้ว หลังสัญญาที่ทำไว้เมื่อ 5 พฤศจิกายน 2020 เพิ่งจะผ่านไปแค่ 6 เดือน โดยยังเหลือสัญญาอีก 1 ปีตามกรอบระยะเวลาที่ทำเอาไว้ 1 ปีครึ่ง โดยสัญญาจะสิ้นสุดตอนจบฤดูกาล 2021 สำหรับโค้ชแบนเซ็นสัญญาคุมทัพทูแบงคอกเมื่อ 5 พฤศจิกายน 2020 ที่ผ่านมา โดยเข้าไปรับงานต่อจากมโนโพกิ้งที่ลาออกไปนั่นเองล่าสุดมีการยืนยันจากแหล่งข่าวในทีมทูแบงคอกทีมอันดับ 5 ของไทยลีกฤดูกาลที่ผ่านมาว่า ทีมจะยังคงใช้บริการกุนซือดีกรีโปรไลเซนส์วัย 49 ปี ที่เคยฝากผลงานพา SCG เมืองทองคว้าแชมป์ไทยลีกมาแล้ว 1 สมัย ให้คุมทีมต่อไปอย่างแน่นอน เพราะสัญญายังเหลือยาวจนถึงสิ้นสุดฤดูกาล 2021 โดยโค้ชแบนคุมทัพในไทยลีกนัดแรก เกมที่ 12 ของไทยลีก 1 ฤดูกาล 2020 เมื่อ 21 พฤศจิกายน 2563 ที่พาทีมบุกชนะตราด FC ได้ 3-2 โดยโค้ชแบนคุมทีมในไทยลีกแล้วทั้งหมด 19 นัด ชนะ 10 เสมอ 5 แพ้ 4 พาทีมจบอันดับ 5 มานินมังกรไม่ปิดโอกาสปล่อยแบ็กซ้ายมากประสบการณ์ซบ BG ปทุม ขณะที่ต่างชาติหมดสัญญายกชุด สรวิทย์แทนไทยสงฆ์ผู้จัดการทีมระยอง FC ยืนยันยอดรักนาเมืองรักแบ็กซ้ายตัวเก่งเตรียมร่วมทัพแชมป์โตโยต้าไทยลีก BG ปทุมยูไนเต็ดหลังนักเตะแสดงความต้องการย้ายทีมเพื่อลงเล่นใน AFC Champions League ครั้งแรกในชีวิต แข่งวัย 31 ปีตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับ The Rabbit ที่ให้ความสนใจดึงตัวไปเสริมทัพในฤดูกาลหน้าเพื่อลุย AFC Champions League และป้องกันแชมป์โตโยต้าไทยลีกอีกสมัย ทางด้านระยอง FC พร้อมเปิดโอกาสให้ย้ายทีมได้ตามความต้องการของนักเตะ ยอดรักยังอยู่ในช่วงพูดคุยสัญญากันอยู่ ผู้จัดการทีมม้านิลมังกรกล่าวเริ่ม เขารักระยองแต่ครั้งหนึ่งในชีวิตเขาอยากไปเล่น AFC Champions League เขาเองก็บอกว่าขอไปสักครั้งถ้าไป BG แล้วได้ลงเล่นก็โอเค แต่ถ้าเข้าไปแล้วได้เล่นเราก็พร้อมจะสนับสนุนฝีเท้าของเขาเล่นได้อยู่แล้วแต่ BG เป็นทีมขนาดใหญ่กลัวไปแล้วจะส่งผลให้ทีมอื่นยืนอยู่แบบนั้นเป็นระยองดีกว่า ก็ยังอยู่ในช่วงพูดคุยกันอยู่ ส่วนอนุชิตก็ยังมีสัญญากับเราส่วนผู้เล่นต่างชาติ เบื้องต้นหมดสัญญากับเราทุกคนต้องรอเฮดโค้ชคนใหม่อีกครั้งว่าต้องการนักเตะต่างชาติชุดนี้อย่างไร เมธีเรายืมมาจากสมุทรปราการซิตี้เราคงต้องส่งกลับต้นสังกัด หากฤดูกาลถัดไปเขายังไม่ได้รับโอกาสจากทีมเท่าที่ควร เราคงติดต่อยืมมาใช้อีกหรือถ้าหากเรามีงบประมาณก็จะขอซื้อขาดซึ่งเราอยู่ในแผนอยู่แล้วแต่ก็ต้องคุยกับทีมงานใหม่และวางงบประมาณซะก่อน ส่วนชินวัตรเรายืมมาจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเขาคงกลับไปบุรีรัมย์ได้ข่าวว่ามีทีมในไทยลีก1ทาบทามแล้วซึ่งก็น่าจะประจวบกับการเล่นในไทยลีก1คงน่าสนใจกว่าสำหรับเขา นอกจากนี้ยังเผยถึงความคืบหน้ากรณีหัวหน้าผู้ฝึกสอนคนใหม่ที่จะมาแทนมาซามิทากิ กุนซือชาวญี่ปุ่นที่ย้ายไปคุมพีทีประจวบ FC ว่าตอนนี้เรากำลังพิจารณาเรื่องเฮดโค้ชคนใหม่แต่ด้วยมารยาทขอยังไม่เปิดเผย ผมคิดว่า หากทุกอย่างลงตัวภายในสัปดาห์เราคงได้ทราบว่าเฮดโค้ชคนใหม่ของเราคือใคร เราจะพยายามคัดสรรโค้ชระดับคุณภาพและคิดว่าจะเป็นประโยชน์ต่อทีมให้ได้มากที่สุด และมีการพูดคุยกับโค้ชใหม่บ้างแล้วในช่วงสัปดาห์นี้มีทั้งต่างชาติและโค้ชไทยซึ่งโค้ชต่างชาติก็เคยทำทีมในเมืองไทยเป็นหลัก สำหรับทากิเราเจรจาต่อสัญญาตั้งแต่เดือนมกราตั้งแต่เปิดเลกแต่อย่างที่บอกเรื่องงบประมาณเราคุยมากไม่ได้พอผู้ใหญ่เข้ามาช่วยโอเคเรามีงบแน่ๆก็ได้คุยกับเขาแต่เขาเนื้อหอมมีคุณภาพมีฝีมือและยังทำทีมในไทยลีก1เป็นสิ่งที่ทางโค้ชอยากแสดงฝีมือ จริงๆโค้ชตอบรับอยู่กับระยองแล้ว 90% เหลือแค่ลงสนามแต่อย่างที่บอกหากยังไม่สำเร็จลุล่วงเรายังไม่กล้าประกาศทุกอย่างมีอัตราเปลี่ยนแปลงได้เสมอ สำหรับระยอง FC เลื่อนชั้นขึ้นสู่ไทยลีกหนแรกในประวัติศาสตร์สโมสรเมื่อฤดูกาล 2020 แต่ไม่สามารถอยู่รอดบนลีกสูงสุดได้ตกชั้นไปเล่นในศึก M150 แชมเปี้ยนชิพในฤดูกาลหน้า